ครับนิสิตที่เรียนวิชา Physics 2 ทุกคนครับ มา ดูวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ อนุกรม RLC นะครับ <coughs> วงจร R อนุกรม RLC ก็คือ วงจรที่เอา อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้แก่ 1 เลยคือตัว R นะครับ อันที่ 2 ก็คือตัว L หรือขดลวดเหนี่ยวนำนะครับ กับตัวเก็บประจุ C ครับ ตัวเก็บประจุ C มาต่ออนุกรมกันดังรูปที่อาจารย์วาดเนี่ยนะครับ เมื่อมาต่ออนุกรมกันเนี่ยพวกเราจะรู้ว่า I ก็คือ I เดียวกันใช่ไหมครับ กระแสสลับวิ่งกลับไปกลับมาเนี่ย I ที่วิ่งผ่าน R หรือ IR I ที่วิ่งผ่าน L หรือ IL I ที่วิ่งผ่าน C หรือ IC นะครับ จะมีค่าเท่ากันว่าอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้ก่อน I เนี่ยให้เป็นเท่ากับ IC เท่ากับ IR เท่ากับ IL ก็แล้วกันนะครับ <coughs> นี่เป็นสมการที่ 1 แล้วก็จากรูปเนี่ยถ้าเราเอาโวลต์มิเตอร์ไปเช็คตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายมือเราจะพบว่ามันมีค่าเท่ากับ V source หรือ VS ด้านขวามือเนี่ยจะเห็นว่ามันมี VR หรือ V คร่อม R ถูกไหมครับ VL V คร่อม L แล้วก็ VC V คร่อม C 3ตัวเนี่ยบวกกันก็จะเท่ากับ V เพราะเราวัดคร่อมนี่ถูกไหมครับ จากรูป นั่นหมายความว่า VS เนี่ยก็เท่ากับ VR บวก VL บวก VC นะครับ ในกรณีของกระแสตรงเราเขียนแบบนี้ได้ แต่ว่าในกรณีของไฟฟ้ากระแสสลับเฟสมันไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวองค์ความรู้ที่เราเอามาใช้ก็คือเรื่องเฟเซอร์ใช่ไหมครับ อาจารย์เขียนเวกเตอร์เข้าไปเป็น เวกเตอร์ที่เราใช้ในเฟเซอร์นะครับ เป็นสมการที่ 2 ก็แล้วกัน นะครับ ก่อนจะเอาเฟเซอร์มาใช้เนี่ย พวกเราพอจะทบ จำได้ไหมครับว่าเวลา กระแสวิ่งผ่าน R ผ่าน L ผ่าน C เนี่ยกระแสกับความต่างศักย์ ที่ตกคร่อมมันมีเฟสต่างกันเท่าไหร่ คิดว่า นิสิตน่าจะจำได้นะครับ สมมติว่าเราจำได้แล้วก็แล้วกันนะครับ เราไปเลยครับ ไป <coughs> วาดรูปเฟเซอร์ เป็นกราฟเฟเซอร์ขึ้นมา เอาตัว R ก่อนก็แล้วกันนะครับ เนื่องจาก I เท่ากันทุกตัวเนี่ยอาจารย์ก็จะวาด <coughs> R เนี่ยให้ มาทางนี้ก็แล้วกัน อันนี้เป็น IR นะฮะ IR VR ก็มาทางทิศเดียวกัน อันนี้เป็น VR สมมตินะ อันนี้ IR นี่เป็น VR มันมีเฟสเดียวกัน เรามีความรู้ว่าถ้าเป็นตัวต้านทาน R เนี่ย I กับ R จะมีเฟสเดียวกัน ต่อไปตัว L ครับ เฟเซอร์ของตัว L ใช้สีเขียวก็แล้วกัน L เนี่ยเนื่องจาก I เท่ากันหมด อาจารย์ก็จะเขียน IL ไว้ตรงนี้นะครับ IL ตรงนี้นะ แต่ความ I ของ L เนี่ยมันจะตาม V อยู่ แสดงว่า V ต้องนำหน้าไป ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น VL จะต้องมาทางนี้ ตัว C <coughs> I ของ C สมมตินี่คือ IC V ของ C เนี่ย <coughs> จะตาม IC อยู่ เพราะว่า I มันนำ V อยู่พายส่วน2ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัว VC จะมาทางนี้ นี่คือการใช้เฟเซอร์ในการวัดนะครับ จากสมการที่2เนี่ยเราเอาเวกเตอร์พวกนี้มาบวกกันได้เลยครับ ถ้าบวกกันเสร็จปุ๊บอาจารย์เอา VL บวกกับ VC ก่อน โอเคไหม VL บวกกับ VC นะครับ ถ้าเอาตามกราฟนี้เลยด้านขึ้นให้เป็นบวก ด้านลงให้เป็นลบ อาจารย์ก็จะได้ VL ลบ VC นะ โอเคไหม VL ลบ VC ก็คือยกนี้มาปุ๊บก็น่าจะได้ประมาณนี้ อันเนี้ยคือ VL ลบ VC นะครับ จากนั้นก็เอามาบวกกับ VR VR บวกเวกเตอร์หางต่อหัว อาจารย์ก็จะได้ <coughs> VS ก็จะพุ่งมาทางนี้นะครับ นี่คือ VS โอเคไหม VS จากรูปจะเห็นว่าเป็นสามเหลี่ยมพีทาโกรัส ซึ่งเราจะได้ VS ยกกำลังสองเท่ากับ VR ยกกำลังสองใช่ไหมครับ ด้านยาวตรงนี้ แล้วก็สูงตรงนี้เป็น VL ลบ VC ทั้งหมดยกกำลังสองนี่เป็นสมการที่ 3 เห็นไหมเวลาเรามีความรู้เรื่องเฟเซอร์เราก็จะหาง่ายเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องการหาคืออะไรก็เหมือนการวิเคราะห์วงจรทั่วไป เราก็จะหา V หา I แล้วก็หาความต้านทาน R แต่ตัวนี้มันเป็นความต้านทานรวม ซึ่งเราเรียกว่า impedance ใช่ไหมครับ จาก VS เท่ากับ I impedance ใช่ไหมเราต้องหาไอ้ Z impedance เนี่ย Z ตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ <coughs> VR ตัวนี้ก็ IR VR เพราะอาจารย์ไม่เขียน IR เพราะว่า I เท่ากันหมดเห็นไหมครับ VL ก็คือ I คูณกับ XL XL คือ reactance inductive reactance นะครับ แล้วก็ VC ก็คือ I คูณกับ XC capacitive reactance ใช่ไหมครับ แทนค่าเข้าไปในสมการที่ 3 เราก็จะได้ VS ยกกำลังสอง แทนค่าเข้าไปเราจะได้ I ยกกำลังสอง impedance ยกกำลังสอง Z ยกกำลังสองเท่ากับ I ยกกำลังสอง R ยกกำลังสองบวก I XL ลบ I XC ยกกำลังสอง นะครับ I เท่ากันหมดเลยเพราะอาจารย์ตัดหายได้นะครับได้นะครับดูเป็นนะครับอันนี้ยกกำลังสองยกกำลังเข้าไปข้างใน ก็มีค่าเท่ากันหมดโอเคไหมดึง I ออกมาข้างนอกเท่านั้นเองนะครับ Z นี้ก็จะเท่ากับ square root เลยมองข้ามช็อตไปเลย เป็น R ยกกำลังสองบวก XL ลบ XC ยกกำลังสองอันนี้เป็นสมการที่เท่าไหร่ละ เป็นสมการที่4สมการที่4นะครับสมการที่4ก็คือ impedance ที่เราต้องการนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูความหมายทางฟิสิกส์สักหน่อยนะครับนิสิตครับ ดูสมการที่4ถ้าอาจารย์พลอตระหว่าง กราฟแกนตั้งเนี่ยให้เป็นความต้านทานสมมตินะ กราฟแกนนอนเนี่ยให้เป็นความถี่ทำไมให้เป็นความถี่ เพราะว่าในวงจร กระแสไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ย ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยตัว reactance ทั้งสองตัวเนี่ยนิสิตจำได้ไหมครับ คลิปก่อนโน้น XL ก็คืออะไรครับ โอเมก้า L ถูกไหมครับ XC คืออะไรครับ1ส่วน C โอเมก้า จะเห็นว่าทั้งสองตัวเนี่ยขึ้นกับความถี่ เชิงมุมใช่ไหม ขึ้นกับความถี่เชิงมุมซึ่งโอเมก้าก็คือ2 พาย f f ก็คือความถี่ของคลื่นสัญญาณ ใช่ไหม เนี่ยขึ้นกับความถี่ เพราะฉะนั้น ถ้าเราปรับอุปกรณ์บางอย่างให้ความถี่เปลี่ยนไอตัว impedance นี่ก็จะเปลี่ยนตาม เพราะว่าเมื่อความถี่เปลี่ยน XL เปลี่ยน XC ก็เปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับเพราะถ้าอาจารย์วาดกราฟของ XL กับ XC กับโอเมก้าดูสิ กับโอเมก้าจะเป็นยังไง XL เนี่ยแปรผันตรงสมมตินี่ XL อาจารย์ก็จะได้เส้นตรงขึ้นมาเลยใช่ไหมครับอันนี้ XL ส่วน XC เนี่ยแปรผกผันแปรผกผันก็จะได้กราฟแบบนี้ จะเห็นว่าจุดที่ XL กับ XC ตัดกันเนี่ยนะครับ จุดนี้มีความหมายยังไงถ้า XL กับ XC ตัดกัน Z เนี่ยจะเป็นค่าสูงสุดเห็นไหมครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่มันยกกำลังสองไงถ้าตรงนี้ไม่เป็นศูนย์พอยกกำลังสองต้องเป็นค่าบวกก็บวกขึ้น impedance ก็มีค่าเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ มีค่าเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิด XL กับ XC เท่ากัน Z ตัวนี้ก็จะเป็นค่าต่ำสุด Z เป็นค่าต่ำสุด ไม่ใช่ค่าสูงสุดนะครับค่าต่ำสุด เพราะจุดเนี้ย <coughs> จุดที่ Z มีค่าต่ำสุดเนี่ยเรา มันนำมาสู่จุดที่ มันทำให้เกิดการ resonance เราจึงเรียกว่าโอเมก้า L โอเมก้า R โดยที่ R นี่ก็คือ resonance การ เกิดการสั่นพ้องขึ้นนะครับ เกิด resonance ขึ้นที่จุดนี้ เดี๋ยวใน lab เกี่ยวกับไฟฟ้ากระแสสลับอาจารย์คิดว่า นิสิตน่าจะได้หาตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อไอตัว โอเมก้าเท่ากับ R ดูนะครับ ถ้าโอเมก้าเท่ากับ R ไอ้ขอโทษโอเมก้าเท่ากับโอเมก้า R เนี่ย Z มีค่าอย่างไรอาจารย์จะวาดกราฟ ประเด็นคือเมื่อโอเมก้า เท่ากับโอเมก้า R นะเมื่อโอเมก้าเท่ากับโอเมก้า R นั่นหมายความว่าไง หมายความว่า XL เท่ากับ XC หมายความว่ายังไง หมายความว่า XL ก็คือโอเมก้า L XC คือ 1 ส่วนโอเมก้า C เห็นไหมครับ เล่นกับสมการคณิตศาสตร์นะเอาโอเมก้ายกำลังสองเท่ากับ 1 ส่วน LC ใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าโอเมก้าเท่ากับ square root 1 ส่วน LC นะโอเมก้าคือ2 pi f อันนี้ก็เป็น square root 1 ส่วน LC เพราะ f ก็จะเป็น <coughs> 1 ส่วน2 pi square root 1 ส่วน LC ไอตัวนี้คือ ความถี่ สั่นพ้องหรือความถี่ resonance นะครับ โอเคไหมครับ ก็คือเราหาออกมาได้ แต่ประเด็นของอาจารย์ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ประเด็นของอาจารย์อยู่ตรงนี้ว่า ถ้าเกิด Z มีค่าต่ำสุดณตรงนี้ ถ้าอาจารย์พลอตระหว่างกระแส I กับ โอเมก้าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร กระแส I กับโอเมก้า จุดเนี้ย จุดที่มันเท่ากัน มัน I จะต้องสูงสุดถูกไหมเพราะว่า Z ต่ำสุด V S เนี่ยเท่ากับ I Z หรือ IZ ถ้า Z ต่ำสุด I เท่ากับ VS ส่วน Z ถ้า S ต่ำสุด V คงตัวอยู่แล้ว I ก็ต้องสูงขึ้นถูกไหมครับนิสิตใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจุดนี้ คือจุดที่ Z I เนี่ยสูงสุด I max เห็นไหม แล้วคราวนี้มองดูถ้าเกิดว่า พิจารณาจากค่า Z นะครับ อาจารย์ขอเขียนอีกทีหนึ่งค่า Z square root r ยกกำลังสองบวกกับ xl ลบ xc ยกกำลังสอง ถ้าสมมุติว่าโอเมก้าเป็น infinite หรือโอเมก้าเป็นศูนย์สมมติโอเมก้าเป็นศูนย์ ถ้าโอเมก้าเป็นศูนย์เกิดอะไรขึ้นครับ XL เท่ากับ L โอเมก้า XC เท่ากับ 1 ส่วนโอเมก้า C ถ้าโอเมก้า เป็น 0 XC เป็นไงครับ เป็น infinite ใช่ไหม เห็นไหม ถ้าโอเมก้า X เป็น 0 XC เป็น infinite แสดงว่า I infinite XC เป็น infinite อันนี้สูง I เป็น infinite I เป็น 0 ถูกไหมครับ I เป็น 0 I เป็น 0 เลย แสดงว่านี่ก็ต้องลดลงถูกไหมครับ ลดลงเป็น 0 เลย เห็นไหมลดลง เป็น 0 ถ้า I เท่ากับ 0เออถ้าโอเมก้าเท่ากับ 0 นะครับ เห็นไหมครับ แล้วคราวนี้ถ้ามองว่าถ้าโอเมก้าเป็น infinite ล่ะ ถ้าโอเมก้าไม่ได้เป็น0โอเมก้าเป็น infinite เทอมนี้ก็เป็น infinite เหมือนกัน ใช่ไหมก็เป็น0เหมือนกัน แต่นี่ความเทอมนี้มันยกกำลังสองมันก็จะเกิดความสมมาตรใช่ไหมครับ จะกราฟก็จะออกมาลักษณะ เห็นไหม เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นว่ากราฟเห็นไหม ถ้าเมื่อใดเมื่อไรที่ resonance อ่ะตัวโอเมก้า R เนี่ยจุดนี้คือจุดสูงสุดแล้วก็นี่ก็จะลดลงเป็นนี้ ตัวนี้แหละครับคือเป็นสัญญาณที่เขาเรียกว่าเป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่อง bandwidth นะครับ ตัว bandwidth เนี่ยซึ่งเดี๋ยวไว้อีกคลิปต่อไปถ้ามีเวลาหรือพวกเราไปเรียนต่อใน EM ก็แล้วกันนะครับ พวก bandwidth ที่เราเข้าไปหาค่า ตัวนี้มีค่าความหมายทางฟิสิกส์ที่นำไปใช้ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนค่า R รูปโลกรูปทรงรูปร่างของในตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อาจจะเป็น อย่างนี้นะครับ ค่า R ต่างๆ คือจะเป็นอย่างนี้ แล้วแต่นะครับ เปลี่ยนค่า R แต่เปลี่ยนแต่ละตัวก็จะมีความหมายทางฟิสิกส์ที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ